การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาวังชิ้น ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสามสิบสาม หมู่ สอง ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ บริหารงานโดยนายพิเชษฐ์ มากเมือง ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาวังชิ้น
พี อี เอ วังชิ้น ร่วมมือร่วมใจ เพื่อโลกสดใสใส่ใจสิ่งแวดล้อม สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาวังชิ้น เราได้ดำเนินการนโยบาย พี อี เอ Eco Standard เป็นการรักษามาตรฐานของการทำสำนักงานสีเขียว ซึ่งเป็นโรดแมปของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่เราจะมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า โดยเรามีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ
Green Office PEA Eco Standard การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาวังชิ้น
หมวดที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย การวางแผนการดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พี อี เอ วังชิ้น ได้มีการกำหนดบริบท และขอบเขตพื้นการขอรับรอง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร โดยไม่มีพื้นที่ขอยกเว้น มีจำนวนพนักงาน ลูกจ้าง และผู้ปฏิบัติงานภายในสำนักงานเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน มีการกำหนดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมจากผู้บริหารระดับสูงประกาศณ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกาศให้ทุกคนได้รับทราบ มีการกำหนดแผนการดำเนินการ และได้รับการอนุมัติจากผู้บริหาร มีการกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ชัดเจน ด้านการใช้ทรัพยากร พลังงาน และปริมาณก๊าซเรือนกระจก โดยกำหนดเป้าหมาย ไม่เกินปริมาณการใช้สะสมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และของเสียสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ไม่น้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายบริหาร และทีมงานสิ่งแวดล้อม ประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีในสำคัญสูงสุด ห้า ประเด็น คือ หนึ่ง และ สอง ขยะจากบรรจุภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาด สาม ขยะจากการล้างทำความสะอาด สี่ สารทำความเย็นรั่วไหล ห้า ฝุ่นละอองฟุ้งกระจาย มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการรวบรวมกฎหมาย และประเมินความสอดคล้องของกฎหมาย และข้อกำหนดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นประจำทุกเดือน ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นไปตามเป้าหมาย ลดลง สามสิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ โครงการโต๊ะเก้าอี้รีดีไซน์ เป็นโครงการที่ พี อี เอ วังชิ้นจัดทำขึ้น โดยการนำโรสายไฟและกล่องไม้เก็บดีไว้ไฟฟ้า นำมาจัดทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ ไว้สำหรับรองรับผู้ใช้ไฟ ผลการดำเนินโครงการเดือนพฤษภาคม จัดทำโต๊ะได้หนึ่งตัว และเก้าอี้สี่ตัว จากน้ำหนักไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ผลได้ตามเป้าหมายสามารถนำขยะจากไม้ดังกล่าวกลับมาใช้ใหม่เกิน สี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการประชุมทบทวนเพื่อติดตามความคืบหน้า การดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียวอย่างต่อเนื่อง พี อี เอ วังชิ้นได้จัดประชุมครั้งที่ หนึ่ง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมวดที่ สอง การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก การกำหนดหลักสูตร และวางแผนการฝึกอบรม การอบรมให้ความรู้โครงการสำนักงานสีเขียวของ พี อี เอ วังชิ้น เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้ความรู้พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและแม่บ้าน รวมถึงการประเมินก่อนและหลังการฝึกอบรม เพื่อจะได้ทราบว่าผู้เข้ารับการอบรม มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด พี อี เอ วังชิ้น มีการรณรงค์และประชาสัมพันธ์ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง บอร์ดประชาสัมพันธ์โครงการ Green Office สอง กลุ่มไลน์ Green Office การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาวังชิ้น สาม ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ พี อี เอ วังชิ้น มีช่องทางการรับข้อเสนอแนะ สี่ ช่องทาง หนึ่ง กล่องรับข้อเสนอแนะ สอง คิว อาร์ Code สาม กลุ่มไลน์ สี่ แจ้งโดยตรงกับคณะกรรมการหมวดที่ สอง หมวดที่ สาม การใช้พลังงานและทรัพยากร การใช้พลังงานและทรัพยากร เพื่อการประหยัดพลังงานและทรัพยากร มีแนวทางปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน จึงได้มีการกำหนดมาตรการหรือแนวทางปฏิบัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ไฟฟ้า น้ำ น้ำมัน กระดาษ หมึกพิมพ์ และดีไว้สำนักงาน และจัดให้มีจุดวางสำหรับใช้งานร่วมกันในแผนก มีการเก็บข้อมูลการใช้พลังงานและทรัพยากร เพื่อนำมาเปรียบค่าเป้าหมาย เป็นประจำทุกเดือน ผลการใช้พลังงานและทรัพยากร พี อี เอ วังชิ้น สามารถทำได้ตามเป้าหมายดังนี้ หนึ่ง น้ำประปาลดลง หกสิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ สอง ไฟฟ้าลดลง สามสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ สาม น้ำมันเชื้อเพลิงลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สี่ กระดาษลดลง ยี่สิบห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มีการจัดประชุมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีการขอความร่วมมือกับนันดารีสอร์ท สำหรับจัดการประชุมแบบ Green Meeting หมวดที่ สี่ การจัดการของเสีย พี อี เอ วังชิ้น มีมาตรการการจัดการของเสีย มีการแยกขยะแต่ละประเภท มีการจัดวางถังขยะ และติดป้ายบ่งชี้อย่างชัดเจน ตามจุดต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสำนักงานอย่างเหมาะสม มีการคัดแยกขยะ และบันทึกข้อมูลปริมาณขยะแต่ละประเภททุกวัน รายงานผลเดือนละหนึ่งครั้ง ทำการวิเคราะห์ปริมาณขยะ และจัดทำรายงานสรุปผลเดือนละหนึ่งครั้ง เดือนเมษายนสามารถปฏิบัติได้ตามเป้าหมาย นำขยะกลับมาใช้ใหม่ได้ แปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำการสุ่มตรวจการทิ้งขยะ อาทิตย์ละครั้ง และจัดทำรายงานผลเดือนละหนึ่งครั้ง และยังมีมาตรการห้ามเผาขยะภายในพื้นที่สำนักงาน มีการดูแลถังดักไขมัน พร้อมทั้งตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำทิ้ง และจัดทำรายงานผลเดือนละหนึ่งครั้ง พี อี เอ วังชิ้น ตรวจสอบคุณภาพน้ำทิ้งปีละหนึ่งครั้ง ส่งตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าที่ทดสอบผ่านมาตรฐานคุณภาพน้ำ จากศูนย์ทดสอบวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยนเรศวร และยังตรวจสอบ ดูแลเครื่องบำบัดน้ำเสีย รายงานผลเดือนละหนึ่งครั้ง หมวดที่ ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย สภาพแวดล้อมทั้งภายใน และภายนอกสำนักงาน ได้จัดให้มีมาตรการต่างๆ เช่น แสงเสียง เพื่อความน่าอยู่ของสำนักงาน ทำงานอย่างมีความสุข มีสุขภาพที่ดีต่อการทำงาน มีจุดรับรองผู้รับบริการ สวนหย่อม พื้นที่สีเขียว เพื่อความร่มรื่น สวยงาม ของภายในบริเวณสำนักงาน มีการจัดกิจกรรม Big Clean Day เพื่อความสะอาดน่าอยู่ทั้งภายใน และภายนอกสำนักงาน มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ และพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ ภายในอาคารสำนักงานอย่างชัดเจน มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยแผนการฝึกอบรมอพยพหนีไฟ พี อี เอ วังชิ้น จัดอบรมหนึ่งครั้งต่อปี ภายในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีป้ายแสดงสัญลักษณ์ทางหนีไฟ และจุดรวมพลอย่างชัดเจน และมีการตรวจเช็คดีไว้ความปลอดภัยเป็นประจำทุกเดือน หมวดที่ หก การจัดซื้อและจัดจ้าง ส่งเสริมให้มีการจัดซื้อจัดจ้างผลิตภัณฑ์และบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการออกแบบและจัดซื้อผลิตภัณฑ์และบริการอื่น ๆ ที่จำเป็นเพื่อการปรับปรุงสมรรถนะพลังงาน ขอความร่วมมือร้านค้าจัดหาวัสดุดีไว้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการจัดทำทะเบียนสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดเป้าหมายการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของสินค้าทั้งหมด ผลเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การจัดจ้าง ผู้รับจ้างต้องได้รับการฝึกอบรม ด้านการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นประจำทุกเดือน ผลลัพธ์โครงการสำนักงานสีเขียว Green Office พี อี เอ Eco Standard การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาวังชิ้น ที่เกิดขึ้นและบรรลุเป้าหมาย เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันของทุกคน ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเล็กน้อยเพียงใด ก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ และพาองค์กรก้าวไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างมั่นคง พี อี เอ วังชิ้น ร่วมมือร่วมใจ เพื่อโลกสดใส ใส่ใจสิ่งแวดล้อม